ดูซ้ายเปิดมาบอลแรง เอกชัยดวลกับสุรเชษฐ์ มาสุรเชษฐ์รู้กว่าตรงนี้มาอ้าวโอ้โหงัดกันคู่ สุรเชษฐ์กับเอกชัยสุดท้ายเอกชัยเสียฟาวล์ครับ โอ้โหเหมือนจะโดนเท้าของสุรเชษฐ์นะครับ
ครับปากแตกเลยครับเอกชัยสำเร็จ
ครับ
จังหวะที่เบียดกับสุรเชษฐ์เนี่ยครับ คือเบียดกันไปเบียดกันมาแล้วโอ
โอ้
ย
้
เต็มหน้าแข้งเลยครับ หน้าแข้งเนี่ยฟาดไปที่ ปากของเอกชัยเลยนะครับจังหวะนี้
คือตรงนี้ผู้ตัดสินมองว่าเอกชัยฟาวล์ที่เอาตัวไปขวางใส่สุรเชษฐ์ครับ โอ้โหแต่โดนหนักเลยครับดูจากภาพช้านี่
แล้ววัยนี่แม่รุ่นราวคราวเดียวกันเลยนะครับห่างกันแค่สองปีครับ
ครับ สลับมาอยู่ฝั่งซ้ายได้วัดกันมันกับเอกชัยเลยครับ
เนี่ยครับ
ก็มา
ขอโทษกันไปครับ
ครับ
เนี่ยครับยกมือไหว้ด้วยครับ สุรเชษฐ์ คือจังหวะนั้นก็เป็นจังหวะตามเกมนะครับอาจจะมีอารมณ์นิดนึงครับสุรเชษฐ์นี่ครับก็เป็นสปิริตที่ดีเลยครับ
ครับ
ของนักกีฬานะครับ